พี่ปั๊บมาไหมวันนี้
พี่พีเริ่มเลย
พี่ป๊อปไม่อาจจะมาตอนเย็น
โยนเก่งมาก
ผัดกันโยนเหรอ
อ่ะพี่เตยเป็นยังไงช่วงนี้เธอ
ช่วงนี้อะคะ
ชีวิตคู่แล้วแบบว่าทำงานด้วยชีวิตคู่ด้วย
ใช่ค่ะค่ะ ช่วงนี้เตยถ่ายละครอยู่ค่ะมีถ่ายละครค่ะก็
อืม เออ
อาจจะแบบเวลาสวนมีถ่ายละครอยู่นะคะกับทางพูดได้ไหมคะ
สัมภาษณ์เดี่ยวไหม
กับทาง
เออสัมภาษณ์เดียวกับเวิร์คพอยต์ไหมอ่ะยังไงอยู่นี่
ให้มองกล้องเดียวสัมภาษณ์เดี่ยวไหม อ๋อ
อะไรวะ
ค่ะมีถ่ายละครอยู่ค่ะแล้วก็มีงานที่เป็น influ ม
อ่า
ี vlog มีอะไรอยู่เรื่อยๆค่ะก็
อ๋อเราเป็นเน็ตไอดอลด้วยตรงนี้
ได้ไหมคะแม่
ได้เลยเออ
แล้วตอนนี้คือมันเรียกว่าต่างคนก็ต่างทำงาน
ค่ะ
กันไปเลยหลังแต่งก็คือไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะสำหรับคู่เราเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ก็สำหรับคู่เตยก็คือก็เตยว่าพอแต่งงานแล้วมันเขาเรียกอะไรมันเข้มแข็งขึ้นในเรื่องของความรู้สึกมากกว่าแต่ในเรื่อง
ลงตัวหมดแล้ว อ่า เออ
part การทำงานทุกคนก็ยังต่างคนต่างตั้งใจกันทำงานกันอยู่และยิ่งช่วงนี้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่ใช่เพราะว่าเขาก็ทัวร์ตอนนี้ก็คือทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วเนาะพี่ปั๊บก็แบบทัวร์เยอะมากแล้วก็เขาก็เริ่มทำเพลงแบบเริ่มจะแข่งเริ่มจริงจังในเรื่องของการทำเพลงด้วย
เออ ไม่เออ หวานได้อยู่ด้วยกัน ฮะ เพลงใหม่ เออ มี น้อยๆใจมาพี่เตยจริงๆเราก็ใส่การแสดงเราก็งานเยอะพี่ปั๊บเขาก็ทัวร์คอนเสิร์ตมันจะไม่ค่อยได้หวานไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ไม่น้อยใจนะคะแต่ก็เขาเรียกอะไรเราก็ต้องเข้าใจกันเยอะๆดี
เออ
อืม
กว่า
เออ
จริงๆชีวิตตรงนี้มันเหมือนกับตอนก่อนแต่งอยู่แล้วไหมคะเรื่องทัวร์คอนเสิร์ตเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันอยู่แล้วค่ะแต่ในช่วงเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมี
เออ
gap ที่เราแบบได้อยู่ด้วยกันเยอะมาก
ช่วงโค
อืม
เพราะว่ามี
วิด
อืม
โควิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออ
อืม
พอเราต่างคนต่างทำงานจริงจังเนี่ยมันก็เหมือนมีความ เหงาเหงานิดนึงในช่วงแบบเวลาที่เหมือนเราทำงานเขาเรียกอะไรคนละเวลา
เออต้องมีข้อตกลงไหมว่าแบบว่าเจอกันอาทิตย์หนึ่งกี่ครั้งเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องมีว่าเออต้องมีวันว่างงานเพื่อที่ว่าเออไปเที่ยวกันหน่อยหรืออยู่ด้วยกันอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ทุกศุกร์นะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
คือคู่เราจะไม่ได้มีกฎหรือว่ามีอะไรที่ต้องตกลงกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะเข้าใจกันเยอะๆเลยแล้วก็ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ก็หาทริปเลยทันทีไม่ค่อยได้
เออ อืม อืมอืม
plan อะไรล่วงหน้าเท่าไหร่
เคล็ดลับความเข้าใจของคู่เรามันคืออะไรคะเตยอย่างบางคู่เขาจะแบบชอบน้อยใจกันแบบว่าไม่มีเวลาเรื่องเวลาอะไรเงี้ยเป็นเรื่องสำคัญอะไรเงี้ยอย่างคู่เรามันมีทริคอะไรที่มันแบบว่าถึงเข้าอกเข้าใจกันว่าเออมันต้องทำงานนะหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเป้าหมายมันชัดเจนตั้งแต่ต้นกันแล้ว
สำหรับคู่เตยเลยว่าเป้าหมายอย่างที่บอกว่าเป้าหมายชัดเจนตั้งแต่ต้นแล้วก็บวกกับว่าเตยเองกับพี่ปั๊บเองเป็นคนชอบทำงานด้วย
อืม อ่า
มันก็เลยเหมือนว่ามีเรื่องให้เราได้เข้าใจกันแล้วทุกครั้งที่เราออกไปทำงานเนี้ยกลับมาก็เหมือนได้แชร์กันมีเรื่องคุยกันด้วยไม่ใช่ว่าแบบโอเคอยู่ด้วยกันบางทีมันหมดเรื่องคุยกันเหมือนกันนะ
ฮะ เออ
ใช่ไหมคะพอเวลาเราออกไปทำงานเนี้ยกลับมาแล้วก็แบบมีเรื่องแชร์มีเรื่องปรึกษาเขา
อืมแสดงว่าไม่เคยมีสักครั้งที่ทะเลาะกันเรื่องงาน
เออ
ไม่มีค่ะไม่มี
ถูกไหมถ้าทะเลาะกันจะเป็นทะเลาะเรื่องอะไร
หรือว่ามี
เออเนี่ยต้องถามละตรงเนี้ย
อะไรอะ
เออเพราะคนส่วนมากถ้าเกิดแบบในวงการก็จะทะเลาะกันเรื่องงานไงแบบไม่มีเวลาให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่คู่ของเรามีทะเลาะกันบ้างไหมหรือรักทุกวันเลย
อะไรอะ อ๋อ
แบบงุ้งงิ้งกันอย่างเงี้ยเรื่องอะไรแบบว่าเรื่องปัญญาอ่อน
โอ๊ย ก็จริงๆก็ วิพูดได้ไหมเนี่ยพี่ปั๊บ
พูดได้นุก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 เหมือนไม่มีกล้อง
เออมันไม่มีกล้อง
เออเหมือนเมา
คุยกันเองอ่ะ
จริงๆพี่ปั๊บคือมุ้งมิงมากนะคะ
เออ
ว้าย
เห็นเป็นร็อกเกอร์เห็นเป็นแบบขึ้นเวทีจริงจังนี่ก็คือ
หรอ เออ
มันจะ
เออเสียง
เขาเสียงเจ็ดเสียงแปดใส่เราเลยเหรอ
เสียง 8เสียง9เสียง10เสียง12เสียงเป็นเสียงเล็กเสียงน้อย
เออ
หรอ
เขาเรียกเราว่าอะไรเขาเรียกเราว่าอะไร
ก็เรียกเตยนี่แหละค่ะแต่เขาจะมีเหมือนแบบ ค่ะ
เออวีนอีกแล้ว
เออ
แต่ก็
แต่เป็นแบบเตยอีกน้ำเสียงหนึ่งอีกโทนหนึ่ง
ประมาณนั้นค่ะหรือว่าบางทีก็แบบเหมือนมีศัพท์เรียกที่แบบ อะตุ้งเงะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเราคิดภาพเป็นพี่ป๋าป่ะ
เออเออ แล้วอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราหลงเขาเลยหรือยังไงหรือเห็นมุมอีกมุมหนึ่งเขาว่าอุ้ยเขาน่ารักเหมือนกันเนาะ
ก็ เวลาหงุดหงิดบางทีก็โอเคใจอ่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยหายแล้ว
หายแล้วอ่าแพ้ทางเขาไปอีก
แพ้ทางเสียงเล็กเสียงน้อย
อันนี้เป็นมาตั้งแต่แรกๆเลยไหมครับ
เป็นตั้งแต่แรกค่ะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเป็นมาตลอด
เออ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราตกเขาเขาตกเรา
เขาตกเรา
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 เออเออ
เออ
เออ
แล้วเมื่อไหร่จะใจอ่อนจะที่เขาตอนนี้หลายๆคนก็รอคอยความน่ารักของ
เออ
น้อง
น้องเบบีของเรา
เออ
ก็ ยังไงดีอะพี่ปั๊บ
<laughs> ไม่อยากมีแม้คู่เรา
อ๋อติดปัญหาที่เขาใช่ไหม
เออเราเตยอยากมีไหม
คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
คุยกันแล้วยังไงคะหมายความว่าไม่อยากมีเพราะบางคู่เขาก็ชัดเจนว่าไม่อยากมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย
คู่เตยคือตอนนี้เหมือนกับว่าเรายังสนุกกับการทำงานอยู่อะค่ะแล้วก็เลยยังไม่ได้คิดว่าเราจะวางแผนมีหรือยังหรือยังไงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะมาเราก็เป็นธรรมชาติไป
เออ เออ เออเตยกังวลเรื่องอายุหรือเรื่องวัยไหมหรือเราต้องมีไปฝากไข่ไว้ก่อนเผื่ออนาคตหรืออะไรยังไง
แต่ก็มีคิดนะคะก็มีปรึกษาพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนบ้างที่ไปฝากไข่เพราะว่าเตยว่าสมัยนี้เราวิวัฒนาการมันก้าวล้ำมากค่ะแล้วก็ไม่อยากที่จะ
เออ เออ อ่า
เสียดายเวลาที่ผ่านไปเหมือนกันเพราะร่างกายเรามันก็
อืม มันก็เสื่อมลงเรื่อย
เสื่อมลงทุกวันเนี่ยค่ะก็มีคุยกับพี่ปั๊บด้วยก็มีปรึกษาเขาด้วย
ๆเออ แต่พี่ปั๊บคือเขาก็เป็นสายมั่นใจอยู่แล้วว่าพี่แข็งแรงหรือยังไง
แต่ส่วน
เออตรงไหน
เขาก็มั่นใจตรงไงเขาก็มั่นใจของเขาว่าเขา
เออ
เออ
ก็แข็งแรง
ส่วนตัวเราพร้อมเป็นคุณแม่ไหมคะพร้อมเป็นคุณแม่ไหม
แบบ อะไรนะคะ ตัวเตยอะคะ
เออ อยากไหม
ก็ถ้าเขามาเราก็พร้อม 100%
อ่
เออ
ค่ะแต่ถ้าเกิดถามถึงว่าตอนนี้เราก็ยังไม่พร้อมเราก็ยังต้องทำงาน
า อ่าเน้น
เออ
ตอนนี้เราปล่อยเป็นธรรมชาติเหรอคะเตย
ธรรมชาติ
ก็คือถ้าเขามาก็มา
ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้ก็มีถ่ายละครอยู่
ไม่แล้วอย่างคร่าวๆอะว่าประมาณแบบปีหรือ2 ปีอะไรที่คุยกันไว้แบบมี plan แบบจริงๆจังๆกันหรือว่ายังไง
ก็ประมาณปี2ปีค่ะถ้าจะมีนะคะ
อืม
อืม
เคยจูงมือกันไปหาหมอบ้างไหมคะว่าแบบว่าร่างกายของเราสองคนคือมันจะมียากมีง่ายอะไรอย่างงี้ไหมเพราะบางคนไม่รู้ตัวว่าเรามียากมีง่าย
ดู
เคยค่ะก็ปรึกษาคุณหมอก็มีช่วงหนึ่งที่ไปปรึกษาคุณหมอเหมือนกันเพราะว่าก็กลัวอย่างที่บอกว่ากลัวร่างกายเรามันก็เสื่อมไปทุกวันกลัวถ้าเกิดวันหนึ่งเราอยากมีจริงๆแล้วอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าไม่มีไม่ได้แต่มันจะเครียดก็เลยไปปรึกษา
อืม อืม
ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ก็นิดนึงค่ะ
อ่า
ไม่
แบบตัวเตยนะคะเป็นที่ตัวเตย
อ๋อ
เป็นอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรเป็น
สามารถ
PCOS อะค่ะเป็น
ได้ละ
PCOS เหมือนเขาเรียกว่า
PCOS
แปล
ภาวะไหนภาวะยังไง
เป็นไทยหน่อย
เป็นฟองอากาศในรังไข่เยอะผิดปกติเป็นภาวะที่เหมือนฮอร์โมนเพศชายจะเยอะกว่าฮอร์โมนเพศหญิง
อ๋อ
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 สาวๆอย่าลืมไปตรวจสุขภาพกันนะคะไม่
อ๋อ
หรือเราสวมรอยมาหรือเปล่านี่
ต้องกลัว หมายถึงว่าอะไรนะคะ หมายถึงว่าอะไรนะครับ
คุณคือทัดดาวเหรอ
อะไรคะ
สรุปคือทัดดาวหรือเปล่า
เออ
ดาว
พระดาวบุษยาหรือเปล่าหรือยังไงเจ้า
ทัดดาวบุษยา
หนวด
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
หนวดโผล่เหรอครับ
แล้วคุณหมอมีวิธีรักษาไหมเตยสำหรับโรคนี้อาการเนี้ยที่แบบเป็นในผู้หญิงอะเขามีการรักษามันฉีดฮอร์โมนหรือว่าอะไรยังไง
ไม่ได้แล้ว
ก็จริงๆก็มีเรื่องมีฉีดฮอร์โมนก็ได้ค่ะหรือว่าจะรับประทานอาหารที่ดีที่มันเสริมเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
อันนี้ต้อง check up ตลอดไหมคะแบบ
ได้หลายอย่าง ก็ควร check up อยู่เรื่อยๆนะคะถ้าสำหรับตัวผู้หญิง
จ้ะ
เอออ่ะก็เป็นโรคใหม่นะ
แต่ตอน
โลกใหม่
ไม่ค่ะ
โอเค
PCOS โอเคขอบคุณ
โรคฟองอากาศ
<laughs>
ค่ะ
เขียนโรคฟองอากาศอะไรอ่ะ
แต่ตอนนี้ธรรมชาติ
ฟองอากาศในรังไข่เยอะเกิน
ในรังไข่อ่ะกล้องนี้นะจ๊ะสวย
อ่ะ
Welcome to Star Society.